เดี๋ยวจะลงไป อ๋อ เดี๋ยวจะมี ไป เป่าเค้กกับที่บ้านครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะชิมเค้กที่น้องนัททำด้วย แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะว่าอร่อยขนาดไหน น้องนัทบอกว่าเป็นรสชาติของ Red Velvet นี่ หรูหราหรูหรา ขอบคุณทุกคนนะ รู้สึกว่า ทุกคนน่ารักกับแม็กมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้มีความสุขมาก ขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดนะพี่แม็ก ขอบคุณครับ คมบางว่า มารีวิวด้วยได้เลย แล้ววันนี้ก็ไปเก็บโปรเจกต์ที่สยามเลยแล้วก็ที่สยามมีงานฮาโลวีน ก็คือคนแต่งตัวเป็นผีเยอะมาก ใครที่สนใจไปเดินดูได้นะ แบบว่ามีซุ้มอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปน่าจะสวยเลยแหละ นะครับ Oh, thank you for your birthday wish. Thank you so much. อ่านเมนไม่ทันจริง มานานหรือยังไม่นานครับ ประมาณเกือบเกือบ10 นาทีแล้วครับ ไม่สบายหรือเปล่า ยังนะ น่าจะปกติอยู่แต่ว่าหายใจไม่ออกนิดนึงครับ มีความสุขเยอะๆนะ ขอบคุณครับ พี่แม็กจะแต่งเป็นผีอะไรครับ รอดูนะ บอกไม่ได้หรอก แต่ว่าน่ากลัวแน่นอน ขอบคุณเลย How old are you now, Max? Wow, why do you ask how old am I? My age is stop at 22, okay? ขอบคุณครับ พี่แม็ก today is your birthday too เหรอ Oh, happy birthday. Wow, happy birthday. Wish you all the best ครับนี่22 31แล้วครับ 31. I'm 31. Officially 31. <gasps> So old. พรุ่งนี้วันเกิดหนู Happy birthday ล่วงหน้านะครับหนู หล่อขึ้นตามเวลาที่ผ่านเลยว้าขอบคุณครับ มีสองคนนะ <laughs> Yeah. 31 is so little, really. <laughs> Yeah, I think so. My Max. อ้าว คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ขอบคุณครับ ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นยิ่งฮอตก็คือคำปลอบใจที่ทุกคนให้แม็กครับ ถึงแม็กรู้ว่ามันจะเป็นคำปลอบใจนะ แต่ว่าแม็กก็ขอบคุณมากนะครับ <laughs> Under the Sea คืออะไรอ่ะ เหมือนวันนี้เห็นหลายรอบแล้ว แต่ว่า เหมือนยังไม่ได้ดูเลยว่าคืออะไร I'm going to sleep นะ Good night. Have a good night. พี่แม็กซ์ my birthday today. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. พี่แม็กซ์ถอดเหรียญอะไรเหรอ แป๊บนึงนะ How was the cake พี่แม็ก โอเค I will eat after this live and then I will review. โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณครับ แน่นจมูกใช่ครับวันนี้ อ๋อ โอ้ ผมตั้ง เลข3มันก็เป็นแค่ตัวเลขใช่ครับ อายุก็เป็นแค่ตัวเลขนะครับผม เรามาถามน้องนัทดิ ได้ ครับ มานานยัง อ๋อ สักพักหนึ่งแล้วครับ คืออยากรู้ว่า คำว่าสักพัก คำว่าแป๊บหนึ่งของแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนกันไหม ของแม็กอะ แป๊บหนึ่งอะก็คือแบบ5นาทีใช่ไหม ไม่เกิน10นาที สักแป๊บหนึ่งก็ประมาณ15นาที สักพักก็ประมาณครึ่งชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย มาน่าจะเหมือนกันปะ <coughs> ลงประมาณอีกประมาณ10นาทีครับ เพราะว่าเดี๋ยว นี่แม็กรอแม่อาบน้ำก็เลย และคิดว่าอยากไลฟ์ขอบคุณทุกคนในวันนี้ด้วยก็เลยใช้เวลานี้ไลฟ์ก่อนที่จะลงไปกินเค้กครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาชิมเค้กนัดกันนะ ให้ วันนี้กินโมโม่เผื่อให้แม็กด้วย ว้าอยากกินมาก คือทุกคนแม็กอะถ่าย TikTok ใช่ป่ะ ถ่ายพวกคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมีคนรีวิวการกินโมโม่อะแล้วแบบเหมือนกับว่า เอาเฉพาะไข่แดงมาผสมกับ น้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันน่ากินมาก แต่ก็ยังไม่เคยได้กินเลยนะ <laughs> นะ วันนี้ได้เค้กมา3ก้อน เอ๊ะ2ก้อนครับ เดี๋ยวจะ กินเค้ก แต่ว่าจะกินแค่นิดเดียวพอ แค่ชิม ต้องดองไข่ด้วยเหรอ ดองยังไงอะ อะไรที่แม็กมาเพราะของกิน <laughs> ชอบพูดเรื่องของกินมากแบบ อะไรคิดอะไรไม่ออกก็จะวนมาที่ของกินนะ ไข่แดงกับน้ำจิ้มใช่ วันเกิดปีนี้ทำอะไรมาบ้างครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ วันนี้ไปซ้อมงานของวันที่อาทิตย์นี้วันที่27ครับ แล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์ทั้งวันเลย แล้วก็นี่เพิ่งถึงบ้านครับ อยากเห็นที่แม็กทำ vlog อีกเหรอแม็ก My Day เสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอลงหลังวันเกิดเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มันเป็นวันเกิดนะ ก็เดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะครับ รีวิวโปรเจกต์หน่อยโอ้ยน่ารักมากเลยคืออาทิตย์ที่แล้ว ก็ไป อีกที่หนึ่งมาด้วย เป็นคาเฟ่ที่หนึ่งเนอะแล้วก็ได้ไปทำบุญกับทุกคนใช่ไหมแล้ววันนี้ก็เก็บโปรเจกต์อีกหนึ่งวันนะครับก็รู้สึกว่าทุกที่เลยน่ารักมากๆคือ ทุกคนจะแบบ เหมือนแต่ละคาเฟ่ก็จะมีรูปแม็กเยอะมากๆเนอะแล้วก็ แบบจัดทำอะไรแบบได้น่ารักมากๆเลยอ่ะ คือขอบคุณมากเลยเหมือนกับดูรู้เลยว่าแบบทุกคนน่ะตั้งใจทำให้แม็กจริงๆอะครับแล้วก็ สัมผัสได้เลยถึงความตั้งใจแล้วก็ความรักแบบที่มอบให้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆแม็กซาบซึ้งแล้วก็รักทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ แม็กเลย ใช้โอกาสที่แม็กสามารถไปได้ในวันนี้แม็กก็เลย ไปให้ได้แบบมากที่สุดเลยแล้วก็ได้ เหมือนเขาเหมือนแบบคือมอบให้แม็กก็อยากจะเหมือนกับไปรับไปเห็นด้วยตัวเองแล้วก็ไปแบบสัมผัสจริงๆนะแล้วก็มีเวลาแม็กก็ไปแน่นอนแล้ววันนี้ก็ไปมาทั้งวันเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะ รักทุกคนมากเลย รูปลงวันเกิดมีครับ ไวเป้งสองสนุกครับ คิดถึงรักเหมือนกันแล้วขอบคุณนะครับมีซีรีส์คู่เร็วๆนี้ไหมครับมีครับต้นปีครับ รอดูด้วยนะ It was nice to see you today พี่ Thank you so much ลาทุกคนเลยหนูกลับบ้านแป๊บกลับบ้านดีๆนะครับ Happy birthday ครับขอบคุณครับเพื่อนร่วมชะตาร่วมเลข3 Welcome <laughs> Welcome ไม่สบายเหรอครับก็รู้สึกว่าช่วงไอ รู้สึกว่าเนี่ย <coughs> ไอแล้วก็ หายใจไม่ค่อยออกนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะครับนิดหน่อย นี่ไม่ดูดิ แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะนอนแล้วเดี๋ยวจะกินยานอนแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยต้องอาบน้ำก่อน วันเกิดที่แม่ทั้งทีอวยพรให้หนูหน่อย หนู ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย กินเค้กได้ไหมได้ มาสิเดี๋ยวแบ่งให้ พี่แม็กดูธี่หยดสองยังคะยังเลยค่ะ ยังเลยยังไม่ดูภาคหนึ่งเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวต้องหาเวลาดูนะคือแม็กเป็นคนที่แบบสมาธิสั้นนิดนึงอ่ะดูไม่เคยจะจบเลยอ่ะ ซีรีส์แม็กก็จะดูแค่แบบ เหมือนได้ดูแค่ สนุกนะแบบดูเรื่องนึงดู 2-3 ตอนเรื่องนึงดู 5-6 ตอนเรื่องนึงดู2ตอนเรื่องดู5ตอนอะไรอย่างเงี้ยดูไม่จบสักทีอ่ะแต่ว่าสนุกนะงงปะ งงไหม ทุกมีใครเป็นเหมือนแม็กบ้าง ไวเป้วันนั้นดูแต่ดูแบบเกือบเกือบจบนะแต่ดูไม่จบสนุกนะรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกเลยอ่ะแบบดีอ่ะ ดีดีเลย ถ้าใครแบบใครว่างๆไปดูกันนะครับไวเป้งนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ เป็นเหมือนกันใช่ป่ะเป็นเหมือนกันใช่ป่ะ แบบเก็บไว้ก่อนแล้วก็ไม่เคยได้มาเก็บทีหลังเลยจริง วันนั้นรีบกลับเพราะว่าเหมือนกับเรื่องการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เรื่องการขนส่งว่ะ <laughs> พูดเป็นสิ่งของเลย ฮะ ทุกคนถามว่าชิมเค้กยัง ไม่ได้ชิมนะครับเดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวมารีวิวนะ เดี๋ยวรอหลังจากไลฟ์นะครับเพราะว่าแม่เพิ่งถึงบ้านเลยแม่ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยก็มาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมันจะดึกเกินนะ ล้างจมูกก่อนนอนด้วย ขอบคุณครับ คือเมื่อก่อนนะแม็กอะล้างจมูกใช่ป่ะเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบ เหมือนเมื่อก่อนเคยใช้เป็นเข็มใช่ป่ะเหมือนไม่ใช่เข็มหรอกแต่เป็นคล้ายๆแบบสลิงอะ แล้วพอมันก็จะมี แบบเหมือน เป็นเซ็ตล้างจมูกที่แบบดูหรูหราอะไรเงี้ยก็ เคยใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเดี๋ยวนี้คือน้ำเกลือซื้อน้ำเกลือมาเป็นขวดใช่ป่ะ แล้วก็ บีบเข้าจมูกเลย <laughs> ใครเป็นบ้าง บีบเลยเพราะว่าแบบ เอาง่ายเข้าว่าไว้ก่อนแต่ว่ามันสะอาดนะ30ยังแจ๋วขอบคุณครับ <laughs> ส่อง IG ไหมยังไม่ได้ส่องเลย สุขสันต์วันเกิดครับ English time อ๋อ English time โอเค Is your nose okay? Yeah, okay. Just a little bit, you know, I don't know in English, a little bit. <laughs> Okay, do you understand? I hope you understand me. <laughs> พี่แม็กผมยาวไวมากครับผมพอจะมัดใจทุกคนได้ไหมครับอ๋อ English time English time English time โอเค You have a captivating smile. Don't ever stop smiling. Okay, I'm smiling. Are you smiling if even though I sleep? Okay, I will sleep like this. Yeah, I sleep like this. Okay. <laughs> Thank you, thank you so much. Happy birthday. Thank you. Always happy นะ โอเค พูดผิดมาก เจ็บไหมไม่กล้าล้างจมูกไม่เจ็บครับ โล่งเลยจริงๆ ภาษากายเหรอครับ <laughs> แป๊บนึงนะหูข้อความใหม่ 99 บวก แป๊บนึงนะทุกคน โอเค ขอโทษ 99 ข้อความบวกนะครับ ผมจะกดลงไปอันล่างสุดเลยนะ ปรับ โอเค เพิ่งเห็นว่ามันมีบอกด้วยว่าข้อความไอ้99 โอเค อ่านไม่ทันแล้วจริง อ่านไม่ทันนะอ่านไม่ทันจริง ทุกคนพิมพ์มาใหม่ได้ไหม แต่ค่อยๆพิมพ์นะ จริงบอกเลยพิมพ์เร็วเกินก็อ่านไม่ทันครับ คือสมมุติว่าถ้าหยุดอ่านที่ใครก็คือไม่ทันแล้ว โอเคครับ ค่อยๆพิมพ์ทุกคน บอกว่าค่อยๆพิมพ์ไง โอเค วันเปิดงานไวเป้เดี๋ยวพาเพื่อนไปด้วยเพื่อนบอกพี่แม็กหล่อมาก โอ้ very good พี่แม็กสู้ enjoy your night พี่แม็ก feel better soon อ๋อ thank you thank you พี่บ่าวแม็กหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ พี่แม็กพ่นน้ำเกลือก่อนนอนจัดไป คิดถึงพี่แม็กขอบคุณครับ ตาลายไหมคะ ไม่ค่อยครับ นิดนึงก็ได้ ดูดิ ดูดิแบบ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อุ้ย85ข้อความแล้วไวเกิน โอเคครับ Happy birthday กระซิบหน่อย ทำยังไงมีน้องคนพิเศษทำเค้กให้ ว้าย ไม่บอก พี่อย่าวีนยังไม่ได้วีนเลยครับ รักลูกแม็กขอบคุณครับสวัสดีพ่อหนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่ม Happy birthday from Indonesia พี่อ๋อ thank you so much ดูแลสุขภาพนะคะคุณแม็กขอบคุณครับ Happy birthday ครับพระเจ้าสิ่งนี้ตลอดปีตลอดไปนะขอบคุณครับ ผมยาวแล้วมัดใจได้สิโอเคครับอ่านความไม่ทัน <laughs> Happy birthday โอเคขอบคุณครับ <coughs> พี่แม็กง่วงอะยังนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำเลยกะว่าจะแบบ เปื่อยๆนิดนึงก่อน แบบอยากนั่งแบบเปื่อยๆไถ YouTube ดูอะไรเงี้ย ทางนี้ก็ตาลายทำไมหรอ พี่แม็ก Hi how are you? I'm fine, thank you, and you? <laughs> พี่แม็กจีบหน่อยค่ะ จีบใครคะ หนุ่มเอ้ย Happy 31 years old only นะอ๋อ 3.1 years old only นะ Yes, I just study in kindergarten นะอนุบาล ตาแดงมาก ใช่แบบเริ่มเพลียๆแล้วครับ อ๋อ99บวกอีกแล้วเหรอ คิดถึงทุกคนเลยนะ เมนสนุกมากเอาจริงๆคือเมนกันสนุกอ่ะ อ่านเก่งมากรักษาดวงตาด้วยขอบคุณครับเดี๋ยวจะลองเอาน้ำเกลือล้างตาดู ว่ามันช่วยไหม เพราะว่าตอนที่แม็กไปดำน้ำตอนถ่าย Two Worlds อะรู้ป่ะ แม็กอะต้องลืมตาใต้น้ำใช่ป่ะลืมตาในน้ำอะไม่ใช่โปเตโต้นะแต่แบบลืมตาใต้น้ำจริงๆอะแล้วก็ แล้วแบบหลายชั่วโมงนะในการแบบ เรียนทำอะไรเงี้ยแล้วรู้ไหมว่าแม็กอะพอขึ้นมาเสร็จแล้วอะขึ้นมานั่งบนบกอะ แม็กไม่สามารถมองอะไรชัดเลยแม็กมองแล้วแบบเบลอมาก แล้วแม็กแบบตกใจมากเลยครั้งแรกอะแล้ว วิธีการคือเขาเอาน้ำเกลือ ให้แม็กลืมตาใช่ป่ะแล้วก็น้ำเกลือแบบบีบใส่ตาแม็กแม็กบอกเฮ้ย สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ก็ทำได้ครับ แล้วก็ดีขึ้นด้วย ขอกำลังใจกำลังใจ กำลังใจให้เสมออยู่แล้ว <coughs> พี่แม็ก hi how are you I just answer you I know I can remember you นะ แม็ก hi how are you I'm fine thank you and you คือตั้งแต่แม็กเรียนโรงเรียนประถมมัธยมมาแม็กเรียนโรงเรียน bilingual ใช่ป่ะแบบสองภาษาอะไรเงี้ยแล้ว ก็จะมีครูต่างชาตินะเขาก็จะบอกว่าเข้ามาในชั้นเรียนก็แบบทุกคนเคารพคุณครูทำหวัดดีคุณครูอย่างเงี้ยแล้วแบบ how are you today ทุกคนก็ตอบว่า I'm fine thank you and you ก็คือ pattern เดียวตั้งแต่เด็กจนโตแม็กรู้สึกแบบ เหมือนแบบ ไม่ได้ตอบอย่างอื่นเลยครับใครเป็นบ้าง คุณแม่น้องนัทดูอยู่ทักทายหน่อยครับอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ วันนี้วันเกิดแม็กนะครับน้องนัททำเค้กให้ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยครับเดี๋ยวจะชิม พี่แม็กอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ เราถึงก่อนนะ พี่สาวคิดถึงแม็กนะคะขอบคุณครับ <laughs> ลืมตาในน้ำเลยทำ ABC ได้ไหมคะทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะแต่ว่าแม็กเหมือนกับแม็กเห็นในฟีดหรือว่าใน TikTok อ่ะแบบนุนิวไปเปมาใช่ไหมแต่ว่าแม็กยังไม่ได้ดูเลย พี่แม็กไม่ไปส่งของขวัญให้คุณพิมพ์เหมือนน้องนุนิวหรอคะเดี๋ยวแม็กต้องไปดูก่อนเดี๋ยวแม็กต้องไปดูกัน Waiting for Two Worlds Halloween party. Oh, see you on Sunday. Let's have fun together. I think it will be a great night. สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณครับ แล้วขำลืมตาในน้ำโบโต้ลั่นมาก <laughs> เนี่ยแม่เพิ่งอ่านถึงคอมเมนต์เนี้ยทุกคนอ่านลองดูแล้วกัน ลืมตาในน้ำทั้งคืนจนเช้าเค แม่นะดูอยู่อ๋อขอบคุณครับสวัสดีครับ เขินเลย <laughs> พี่แม็กเด็กหน้าห้องหรือหลังห้อง เมื่อก่อนนะหลังห้องไอ้ ตอนเรียนก็จะแบบหลังห้องครับสักพักก็จะไปอยู่หน้าห้องฮะเพราะว่าครูเรียกไปยืนหน้าชั้น นะครับผมสลัน คุยอีกแล้ว มานี่มันยืนข้างหน้านี้ใกล้ๆฉันนี่ นี่ใกล้ไม้ใกล้มือหน่อยนี่อย่างเงี้ยโดนบ่อย สนิทกับครูครับเด็กๆ อ๋อโอเค เป็นเหมือนกันก็คือ I have fine thank you ใช่ไหมโอเค ที่โรงเรียน step นี้เหมือนกันเออใช่เลย Ti amo Ti amo มา ไม่ได้ขิงแม่ครับหมายถึงว่าเล่าให้ฟังเฉยๆ โอเคอู99บวกข้อความอีกแล้ว ของหนูตอบ sleepy นะสิ <laughs> โอเค You are look young. You are look young and then uncle. Ah, what is that? Happy birthday from Spain. I wish you much success. Good and handsome actor. Thank you so much. Oh, thank you so much. It mean a lot to me. Thank you. ขอชิมด้วยดิ ชิมอะไรเหรอ เค้กเหรอ ว้า เดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวมาบอกนะครับ อือฮึ Is your nose okay? โอเค มานานหรือยัง ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ดีของแม็กหรือเปล่า ที่ดีมากๆเลยครับวันนี้ ก็คือ happy มาก ก็เลย มาไลฟ์คุยกับทุกคนด้วย happy กว่าเดิมอีกคิดดูแล้วกัน So nice seeing you today นะ Yes, thank you for coming to see me today. ไลฟ์ตอนชิมเลยไม่ได้หรอ อู มันอยู่คนละที่อ่ะแม็กไม่อยากเดินขี้เกียจเดิน <laughs> แล้วแม็กมาบอกได้ไหม ที่แม็กรักษาสุขภาพไว้นะ ทุกคนก็รักษาสุขภาพเหมือนกันนะครับ Today is not uncle, today is Appa. Thank you. Happy birthday, happy birthday นะคะ Happy birthday ครับขอบคุณครับ ดีใจที่ได้เจอกันนะ กันวันนี้นะ ได้ค่ะ Hi อยากคุยด้วยมามีคิดถึงนะ คิดถึงเหมือนกันครับ See you on Sunday. I'm counting the days to see you in Brazil. Oh, me too. I never go out of Asia continent, and then I see the flight that flying to the Brazil, and then it's almost 2 days. Oh my God. Okay, but I counting to see you in Brazil. Happy birthday. เมนเร็วมาก สุดๆละแม่ก็พยายามที่สุดแล้วนะครับทุกคน ขอซับด้วยจ้า ซับหน้าเหรอ หรือว่าซับไตเติล นะครับ ผมว่าผมเริ่มขี้มูกไหลละน้ำมูกไหลละ Love you thank you นะขอบคุณครับ น้ององุ่นชอบดูหนังพี่แม็กมากๆซีรีส์ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ See you tomorrow. See you tomorrow. Take care นะ Enjoy your flight. <laughs> Yeah. มีคำถามเป็นภูมิแพ้หรอ ไม่เคยเป็นนะ แต่ว่า หมายถึงว่าไม่ได้เป็นแบบไม่ได้แพ้ฝุ่น ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ไวต่อแบบขนแมวอะไรเงี้ยไม่ได้แพ้อะไรเลยครับ แต่ว่า ก็จะมีแบบนานๆทีก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเองครับ ขอแรงใจในการลดน้ำหนักหน่อยค่ะ สู้ๆนะ เราจะลดไปด้วยกัน แม็กก็ต้องลดเหมือนกันครับ <laughs> แม็กก็ต้องลดจริงจังมากๆแล้ว สุดๆ บอกเลยว่าเดือนหน้าจะเป็นเดือนแห่ง วิบากกรรมชดใช้ที่ทำมานะครับ แล้วก็จะ มีหุ่นใหม่ให้ทันปีใหม่นะครับผม ครับ เม็กซิโกโอเคครับ ดูแลตัวเองด้วยค่ะขอบคุณครับ Are you sleepy? Yeah, a little bit, but I have to shower first because today I walking a lot and have a lot of เหงื่อภาษาอังกฤษเลยนะทุกคน เหงื่ออ๋อ sweat sweat ไดซุกิพี่แม็กกินข้าวกับอะไรคะทำไมหล่อจังอ๋อ รู้ไหมว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะ พอแบบไปเก็บอากาศไปเก็บโปรเจกต์เสร็จใช่ป่ะ แล้วแม็กก็ แวะกินกรีกโยเกิร์ตอะ โยเกิร์ตอะ ที่อยู่ที่พารากอนอะ โยเกิร์ตที่มันแบบใส่ ถ้วยใหญ่มากถ้วยแบบถ้วยประมาณแบบใหญ่อะถ้วยเหมือนแบบน้ำ ถ้วยเหมือนถ้วย แก้วกระดาษเซเว่นเลยแบบใหญ่อะ แล้วก็โยเกิร์ตราดน้ำผึ้งสตรอเบอรี่กล้วย เสร็จไม่พอก็คือแบบอยากกินใช่ป่ะเสร็จปุ๊บ ก่อนกลับบ้านก็คือซื้อน้ำผลไม้ปั่น อร่อยมาก ก็คือแบบโอเค ไม่กินข้าวเย็นแล้วงด ตอนนี้ยังกินมัทฉะชาเขียวหรือเปล่า ก็มีกินบ้างครับสลับกับกาแฟ แบบวันไหนที่แบบไม่จำเป็นต้องกินกาแฟแบบไม่ได้ทำงานอยู่ชิวๆก็จะกินเป็นมัทฉะครับผม ไปกินส้มตำกันค่ะ ตำแตง อยากกินมาก ตำแตง กินยาดักไว้ได้ครับ จะลดหุ่นไปพร้อมพี่แม็กเลย สู้ๆนะ เหนื่อยไหมวันนี้ไม่ได้เหนื่อยอะไร ครับ สบายๆ Aren't you running today? I think after live and then eat some cake and then I think a little bit of cardio, like 20 or 30 minutes cardio, and then shower and then sleep.
And then tomorrow fitness first, go to the gym in the morning and work in the afternoon นะครับ ว่าเราก็พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย จะผอมก่อนเจอพี่ได้สู้ๆนะ ชอบกินซอยจุไหมลูก ก็เคยกินนะ แต่ว่าก็ไม่ได้กินบ่อยครับ วันนั้นกินแล้วก็ซื้อมากินที่ออฟฟิศ ที่ให้ทุกคนมาลองกินกัน ก็ทุกคนก็บอกว่าอร่อยนะ คนที่ไม่กล้ากินก็จะไม่กล้ากินแต่คนที่กินก็จะบอกเอ้ยอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ย Under the Sea ยังเลย เดี๋ยวต้องไปดูนะทุกคน คือแม้ไม่ค่อยแบบ คือแม้ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงในการที่จะแบบ ตามเทรนด์ให้ทันอ่ะ คือแบบตอนนี้เขากำลังฮิตอะไรแม็กจะขอเวลา1วัน ดีทุกคน ทุกคนชมแม็กอีกแล้ว Please Mac live cardio อ๋อ next time, next time. Today I live here and then next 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 time นะ <coughs> ตำเส้นเล็ก อุ้ยใช่ตำเส้นเล็กอร่อย ที่แม็กไปกินที่บรรทัดทองอะอร่อยอร่อยอร่อย วันอาทิตย์เจอกันเจอกันครับ แม้ว่าเดี๋ยวแม็กไปแล้วดีกว่าทุกคน แม้ว่าเดี๋ยวแม็กไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวทุกคนเจอกันนะครับ อุ้ย คุณบอสโทรมาแป๊บนึงนะ โอ้ น้องบอสโทรมา โอเคทุกคนเดี๋ยวคุยกันนะครับ ใช่ บ๊ายบายทุกคน Happy birthday to me today. Thank you all the wish ขอบคุณทุกคนในคำอวยพรวันนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่เหมือนทำโปรเจกต์ให้แม็กต่างๆนะครับ ผมอวยพรวันเกิดให้แม็กเนอะแล้วก็ ดีใจมากๆที่มีทุกคนคอย support แล้วก็คอยมอบความรักให้กับแม็กนะครับรักทุกคนมากๆนะ I love you guys so much and thank you for the birthday wish. Have a good night. Take care. Good night นะทุกคนขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ห้ามป่วยนะ เหมือนกันแม็กด้วย <laughs> บ๊ายบายแล้วเจอกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ Love หนึ่งที บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ